กอดกันมันอบอุ่นคลายหนาวนอนนุนตักขณะที่เธอกำลังหาวตอนฉันหลับเธอก็ปลุกในตอนเช้ายามฉันกลับเธอก็แค่จูบละเบาๆ baby ต้องให้เธอเอาแต่ใจต้องการแค่เธอฉันไม่ต้องการอื่นใดเธออยู่ไหนต้องให้จะไกลเป็นหมื่นไมล์ฉันก็จะรีบไปหาเธอแล้วอยากจะเจอกันเมื่อไหร
น้องขับรถขุดได้ยังไง
พ่อตึ้งเป็นคนสอนครับ
ทำไมพี่สมเด็จถึงสอนน้องขับรถขุดคะ
คือตอนนั้นเริ่ม ผมยังทำงานบริษัทอยู่ก็น้องเอาน้องไปทำงานด้วยช่วงนั้นนะครับ ก็กลัวน้องจะร้อน ก็เอาขึ้นไปอยู่บนหน้ารถด้วยครับ
ตอนน้องไปทำงานน้องอายุเท่าไหร่คะ
3 ขวบครับ
เริ่มสอนจากอะไรคะ
ก็ให้น้องทดลองว่า ด้านขวาทำแบบไหนด้านซ้ายทำงานแบบไหน ก็พยายามบอกไว้ตรงนี้ครับแล้วให้น้องทดลองดู
พี่สมเด็จทำธุรกิจอะไรคะ
รับเหมารถขุดครับ
จุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจรถขุดคืออะไรคะ
ตอนนั้นผมไปเรียนอยู่สารพัดช่างเมืองกาญจน์ด้านไฟฟ้ารถยนต์แล้วก็ช่วงล่าง เมื่อครั้งเรียนจบเนี่ยมีบริษัทหนึ่งรถขุดเนี่ย คือมารับเด็กฝึกงานไปเรื่องรถขุด ผมก็ไปเป็นเด็กอัจฉริย อยู่กับรถขุดเนี่ยมาประมาณ30 ปี แล้วก็มันทำให้ผมหลงใหล ในอาชีพของรถขุดจุดเปลี่ยนชีวิตของผมคือการเริ่มทำธุรกิจส่วนตัว ที่ไม่ถนัดไม่รักไม่ชอบ แต่เพราะว่าเห็นคนอื่นได้เงินดี สุดท้าย ธุรกิจของผมก็เจ๊ง เช่นผมตอนนั้นผมทำก็คือบ่อปลา รับซื้อของเก่า ขายของตลาดนัดสุดท้ายที่ดินก็ถูกหลุดจำนองรถก็ถูกยึด
แล้วพี่ผ่านวิกฤตนั้นมาได้ยังไงคะ
หลังจากที่ผมล้มเหลว ผมก็กลับมาเป็นพนักงานบริษัทเหมือนเดิม ได้เจอแนวทางการทำธุรกิจครั้งใหม่ก็คือการรับเหมา ถมดินขุดปรับหน้าดินขุด footing ซึ่งเป็นงานถนัดของผมที่ผมรักที่สุดนะครับ แนวคิดที่ผมทำธุรกิจเป็นของตัวเองก็คือนั่งทั้งวันเนี้ยนั่งทำงานทั้งวันได้วันละ400 กว่าบาทเองถ้าทำงานเอง มีรถขุดเอง รายได้วัน 3,500 เนี่ยสาเหตุที่ให้ผมทำต้องคือว่ามีความคิด ที่จะต้องมาทำอาชีพรถขุดอาชีพรับเหมาอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่าเป็นพนักงาน หลังจากที่ผมตัดสินใจมาทำธุรกิจรับเหมา ผมได้เอาที่ดินพื้นสุดท้ายเนี่ย ไปไว้ธนาคาร เสร็จร้อยเพื่อนำเงินมาลงทุนในการทำธุรกิจรถขุด ซึ่งตอนนั้นผมก็ไปซื้อ เก้าญี่ปุ่นมา1คันเป็นรถมือสองเข้ามา1คัน
ที่พี่ตัดสินใจทำธุรกิจรถขุดแปลว่าพี่สมเด็จมีลู่ทางในการทำธุรกิจแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยครับ ผมตัดสินใจในทำครั้งนี้แบบไม่มีรู้ทางเลยด้วยซ้ำ คือไม่รู้ว่าจะทำแบบนี้จะมีงานไหมแต่เมื่อโชคชะตาวันนั้นเมื่อซื้อรถขุดมาได้1วันก็มีลูกค้ามาจ้างไปขุดหลุมอินทผลัมในวันต่อไปเลยหลังจากนั้นก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆผมก็ยังใช้รถขุดมือสองอยู่ครับ
อะไรที่ทำให้พี่สมเด็จเปลี่ยนใจจากรถขุดมือสองมาเป็นรถขุดคูโบต้าคะ
พองานเพิ่มรถขุดมือสองก็เริ่มพัง อะไรหายากหาได้ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างพอไปหาแล้วก็โดนหลอกขายรวมๆแล้วเกือบ 50,000 ผมมองว่ามันไม่คุ้มเสีย เสียเงินเสียเวลาเสียค่าซ่อม สิ้นเปลืองค่าเชื้อเพลิงน้ำมันแล้วผมจึงรู้ว่า รถมือสองสามารถเทิร์นได้จากประสบการณ์ที่ผมขับมาหลายรุ่นหลายยี่ห้อก็ไม่ดีเท่ารถขุดคูโบต้า คูโบต้า ไม่มีปัญหาเรื่องซ่อมอึดถึกทนประหยัดน้ำมันมีอะไหล่แท้จากศูนย์ มีช่างซ่อมบริการรวดเร็วทันใจมีสินเชื่อ จาก SKL หลังจากที่ผมมี U35 งานก็เพิ่มมากขึ้นผมจึงซื้อรถขุดคูโบต้าเพิ่มอีก1คัน คือรุ่น KX91 เพื่อมารองรับงานที่ลูกค้าที่เพิ่มขึ้น U35 และ KX91 ทำงานได้หลากหลายและเปลี่ยนหัวได้ ปุงกีมาตรฐานปุงกี slope ปุงกีขุด 25 เซนหัวสว่านและหัวเจาะคอนกรีต
ขั้นตอนและเคล็ดลับการทำธุรกิจรถขุดให้สำเร็จจนถึงทุกวันนี้คืออะไรคะ
คือผมมองไปที่ลูกค้านะครับ คือเราจะเข้าไปดูว่าลูกค้าต้องการเครื่องมือประเภทใดงานประเภทไหน ที่เราจะเหมาะจัดรถให้เข้าไปทำงานให้เหมาะสมกับลูกค้าที่ลูกค้าต้องการ หากเราเข้าไปทำงานปุ๊บเนี่ย ลูกค้าบอกว่าโอเค เราก็จะ ใช้เครื่องมือตัวนั้นเข้าทำให้ลูกค้าเพื่อให้พึงพอใจลูกค้ามากที่สุด อันนี้คือจุดขายเลยการบริการส่วนเคล็ดลับของผม ผมจะลงดูหน้างานเอง คือถึงจะให้ลูกน้องไปแต่ตัวผมต้องไปด้วย เพื่อคุณภาพและการบริการที่ดีเยี่ยมครับผมทำงานแบบนี้มาตลอด ตั้งแต่เริ่มจนถึงทุกวันนี้ผมไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง
อยากให้พี่สมเด็จฝากเคล็ดลับในการทำธุรกิจหน่อยค่ะ
ผมแนะนำให้ทำธุรกิจ ที่ตัวเองรักและถนัด เมื่อเราทำในสิ่งที่เราถนัดมันจะทำให้เราเดินไปได้ไกลผมเป็นบทเรียนให้กับทุกคน ว่าการทำอะไรที่ไม่ถนัดและไม่ได้รักมันจะทำให้เจ๊งท้ายนี้ผมขอให้ทุกคนที่ทำธุรกิจ ประสบความสำเร็จตามที่ทุกคนต้องการและเจริญรุ่งเรืองต่อไปครับ